สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับผมปอน
ะ
โอ
ครับ
กิฟค่ะ
ครับ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งหนึงนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม
ครับผม
นี่ก็จะเป็น Reaction
อืม
กับตัว Official Trailer นะครับ
อือหือ
กับซีรีส์ วาย ที่ต้องบอกว่ากระแสคือโด่งดังมากตั้งแต่ซีซั่นหนึ่ง
อืมครับผม
ใช่
จนตอนนี้ก็เป็นซีซั่นสองแล้วนะครับกับเรื่อง
อืม
TharnType The Series เนาะจะเป็นซีซั่นสองชื่อไทยเขาชื่อแล้วเจ็ดปี
อืม เจ็ดปีอาถรรพ์เจ็ดปี
อะไรเจ็ดปีใช่ไหมในนิยายเขียนแบบนั้น
ใช่ใช่
ใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องราว เจ็ด ปีหลังจากที่ธารไทป์เขาคบกันในภาคหนึ่งเนาะซึ่งโอ้โหน่าติดตามมาก
ใช่ ครับผม อืม
นะครับเพราะว่าจริงๆเรามีโอกาสได้ดูที่เป็นเป็นแบบเหมือน teaser แวบๆด้วยนะเดี๋ยว
อ่าฮะ
อืม
นี้เราก็จะมา react ตัว teaser อีกทีหนึ่งอยากจะดูเก็บเก็บรายละเอียดว่ามันจะแบบเป็น
อืม
mood ไหนประมาณไหนอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
ใช่
ครับผมซึ่งความน่าสนใจของตัวซีซั่นสองเนี่ยนอกจากที่จะเป็นมิวกลัฟที่มารับบทเป็นธารแล้วก็ไทป์แล้วก็
อืม และไทยอืม
ใช่
มีเป็นดาราอ่าเขาเรียกเป็นตัวละครตัวอื่นเพิ่มมาด้วย
ใช่เป็น
อ่า
ก็จะมี
นักแสดงที่ cast มาเป็นรุ่นน้องรุ่นใหม่
อ่าใช่ไหม
จากรายการไวคอนไทยแลนด์อ่ะ
อ่าในไวคอนนั่นเองนะครับผมซึ่งอีกหนึ่งคนซึ่งต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นที่น่าจับตามองมาก
อืม
ตั้งแต่รู้ข่าวว่าเขาจะได้รับบทในบทเฟียสเนี่ย
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
ก็คือ
น้อง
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 เฟิร์ส
เฟิร์ส
เฟิร์สอือหือ
อ่า
ซึ่งน้องเฟิร์สเคยเล่นเรื่องขั้นกูมาก่อน
อืม
ใช่ใช่ใช่
จำได้ใช่ไหมที่เป็น
ใช่ใช่
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกับพี่มิน
เพื่อน อ่าเพื่อนกับพี่มีน
อ่า
อืม
เราก็แบบอืมไม่ได้เรื่องนี้ได้เหรอที่โอบอกอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เออ
แล้วก็เราเราก็เฝ้ารอเขาจะมาเมื่อไหร่วะจนวันนี้เขามาแล้วนะครับก็คือน้องเฟิร์สรับบทเป็นเฟียสเฟียสเนี่ยก็จะมีบทบาทเหมือนเข้ามาคล้ายๆเป็นมือที่สามแหละเอา
อืม อืม อ่า
ใช่
ง่ายๆกับเรื่องความรักของธารแล้วก็ไทป์เพราะเขาว่าเขาชอบไทป์มาก
ใช่ อืม ใช่
อืม
ใช่ไหมแล้วก็น่าจะเป็นที่ทำงานปะ
อืม
น้องที่ทำงานใช่ไหมครับโอเค
ไม่ไม่เป็นเป็นน้องที่บังเอิญมาเจอ
อ่าบังเอิญมาเจอ
มามาเจอกันแล้วก็แบบคือเขาเพราะน้องเขาอะไรนะบาดเจ็บ
อ่า
เออเขาบาดเจ็บแล้วก็ก็เลยเหมือนแบบว่าพอมาเจอก็คือมา
อืมอืม
รักษาอะไรเงี้ยเหรอ
เจอที่ละอ่าประมาณนั้น
อ๋อเหมือนบทตอน
อ่า
cast ตอนไวไอคอน
อ่
เออ
ใช่ที่ทำเป็นเหตุการณ์สมมุติ
า พอเจอแล้วก็รู้สึกปิ๊งแล้วก็เลยจะเอาให้ได้วันนั้นอยากได้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคนซึ่งก็จะมาคู่กับเฟียสก็คือบทของเลโอ
อ่า อยากได้
ลีโอ
อืม
รับบทโดย
จ้า
จ้าน้องจ้า
จาซึ่งจานี่ก็เออเรียกพี่จาไหมน่าจะอายุน้อยกว่าเราอยู่ดีเนาะ
น่าจะน้อยกว่าเรา
น้อยน้อยกว่าน้อยกว่า
เออซึ่ง
อยู่แล้วอืม
น้อยกว่า
จานี่เคยเล่นเรื่องด้ายแดงด้วย
ได้แดงอ่ะฮะ
ได้แดง
เป็นพี่ศิล
อืม
เออตอนนั้นที่รู้ว่าเป็นจาค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะ
ก็ค่อนข้างแบบอ่าก็คิดก็คิดอยู่แล้วนะว่าอืมจานี่ก็น่าจะได้อยู่แล้ว
เออ เหมาะอยู่เหมาะอยู่
เหมาะอืม
ใช่แต่จาเอาป่ะตัวจริงพี่เห็นมาจาสูงมาก
อืม
ใช่สูง
สูงม
สูงแหละ
มาก
าก
สูงแหละ
สูงจนแบบโหสูงมากสูงแบบแล้วหุ่นเขาดีมากอ่ะจริงๆนะครับผมนอกจากนั้นก็ยังมีตัวละครอีกสองตัวที่เพิ่มเข้ามาอีก
อ่าฮะ ได้
ก็จะก็คือเป็นตัวของสุรัส
อ่าเซอร์รัส
สลัดผู้กัน
เซอร์ละอ่าคือผู้กันก็รับบทโดยน้อง
ใช่ เป็นไฮ
ไฮ
กับเออไตเติ้ล
อ่า
อืม
อือฮึ
ซึ่งคู่นี้ต้องบอกว่าน่ารักมากน่ารักมากจริงๆแล้วก็ที่มีบทบาทก็เรื่องของตัวผู้กัน
ใช่
อืม
อืม
ผู้กันนี่ก็จะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับธาร
ทาน
อ่า
อ่า
ใช่
ใช่แล้ว
ซึ่งเขาจะคู่กันกับตัวของเซอรัส
อือฮึ
อืม
เออเซอรัสเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนใช่ไหม
อ่าน่าจะเป็นเพื่อนผู้กันแหละ
เออเป็นผู้กันนะครับผมโอ้ยน่ารัก
ซึ่งเราอ่ะยังไม่รู้ story ของสลัดผู้กันมาก่อนก็
อืมอืม
ใช่ใช่
เลยอยากรอติดตามดูในซีรีส์ว่าคู่เนี้ยเขาจะแบบเป็นยังไง
เขาจะใส่ยังไงนะ
เล่าเรื่องยังไงอะฮะ
อ่าเล่าเรื่องยังไงเป็นยังไงอืม
เออจะเล่าเรื่องยังไงเพราะของใน TharnType เขาก็เหมือนเล่นประเด็นหลักเรื่องของธารและไทป์เป็นเป็นแบบ
ใช่
ใช่ใช่
เน้นไปเลยเนาะ
ใช่
คู่รองก็แบบอาจจะไม่ได้มีมีก็แค่ ตำตานิดหน่อยใช่ไหม
อ่าใช่
อือฮึ
อืมนะครับผมอันนี้ก็ยังมีอีกอ่ะยังมีของเทคโน
อืม
ก็คือตีไมค์คนเดิม
ใช่คนเดิม
ใช่
คนเดิมนี่คนเดิมนะครับแล้วก็มีแชมป์ก็คนเดิม
ครับผม
อ่าฮ
อืม
น้อง
ะ
ก็คือโบ๊ทอ่า
โบ๊ทน้องโบ๊ทซึ่งซีซั่นนี้มาก็ไม่ได้มาคนเดียวแล้วเพราะมี
ใช่
ใช่
คู่ด้วย
มีคู่แล้วอ่า
เออก็คือใครเอ่ย
คือน้องเจมส์ที่รับบทเป็นหมอขุนพลอืม
อ่าก็รับบทเป็น เออแสดงว่าเท่าที่ดูนี่มีคู่รองเยอะเหมือนกันนะเท่าที่ดูมีคู่รองมาสามคู่แล้วนะ
อืม
ก็มี
ใช่ไหมเซอร์รัตผู้การ
สลัดผู้การเฟียสเลโ
เฟียส
เลโอ
เลโอแล้ว
อ
อ่ะฮะ
ก็
ก็
หมอคุณพล
หมอคุณพลกับแชมป์
แฮมแชมป์กับหมอขุนพลอ่ะ
ใช่
อ่าโหถือว่าต้องถือว่าเยอะนะ
อืม
เราก็อยากจะเห็นถึงการแบ่ง part ของแต่ละคู่เขาว่าจะเป็นยังไง
อืม
นะครับแต่เดี๋ยวก่อนสิ่งใดเดี๋ยวเราไปดู
อืม
teaser ก่อนตอนนี้ที่เราล่าสุดก็จะมีปล่อย teaser ออกมาสองตัว
ครับผม
นะครับตัวที่สามไม่ปล่อยนะตัวที่
ใช่
ใช่
สามจะปล่อยออกมาหลังจากหลังจากนี้แหละหลังจากที่
อ่า
Official Trailer เขา on air ไปแล้วนะครับ
อือฮึ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองพร้อมกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
มีแม่วาย
อืม
เอ๊ะ
อุ้ยสวยมาก
อันนี้มันซีนอะไรนะ
โอ้โหหล่อมากสินคุณคุณนะ
โอ้ย
<laughs>
โอ
กูอยู่กับมึงมาเจ็ด้ปี กูไม่แพ้มึงหรอก
กูอยู่กับมึงมาเจ็ดปีอะกูก็แพ้มึงอยู่ดี
โอ้ยโอ้ยสายตาพี่มิวโอ้ย
สายตาแบบ
<laughs> เอ้ยเอ็นด
เหมือน spot นั่นแหละตอนที่งานมีต
ู อืม
แต่งงานกันนะ
มิวกับอะ
อ่าอ่าอ่า
ไทป์
spot แต่งงานอะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เจ็ดปีที่ผ่านมาไม่ทำให้ความรักของเรา
กูอะ
ขอบคุณน้อยลงโอ้ย
โอ้ยสวย
ไม่เรื่องหรอก
สว
ฉากนี้สวยมาก
ย โอ้
ดูหวานละมุนมาก
ฮาลาบู
บีไมวาย
อันนี้ตัวที่สอง
อ่า
อ่ะฮะ
โอ้ปูโตะหล่อมาก
แสงสวยเนาะ
<laughs> โอ้ยเหมือนกำลังจัดโต๊ะ
เออ
ดินเนอร์
ดินเนอร์เลย
ดินเนอร์
อ้าว
ตกลงว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น มันคิดว่ากูนอกใจมัน
อ่าน้องหมอคุณพล
ทั้งทั้งที่มันน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด
อื ม
กูโกรธที่มันไม่เชื่อใจกู
โอ้แต่เฟิร์สหล่อมาก
กูเห็นมึงจูบกับมัน บอกกูไม่ทำอะไรทั้งนั้นไง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ไอ้เหี้ยไทย
โอ้โห
โอ้โหทำไมสองตัวมันไม่เหมือนกันเลย
เออมันไม่เหมือนกันเลย
เออเออ
mood teaser ตัวแรกก็จะเป็น
หวาน
เอาอย่าง
หวาน
หวาน
นี้เราต้องบอกว่าตัวแรกมันเป็นเหมือนแบบเป็น spot ปะ
ๆอ่า
ใช่
เออมัน
spot spot เล็ก
ใช่
เหมือนแบบตัด spot เล็กๆเออ
ๆเออให้เห็นในมุมหวานๆของธารและ
อ่า
ใช่
แล้ว
ไทป์
ความรักเจ็ด
คือ
อืมอืม
ปีอ่ะฮะ
เออ พูดถึงแบบความรักเจ็ดปีที่อ่าเขาแต่งงาน
เผชิญด้วยกันมาอ่ะฮะ
เออ
เออ
เหมือนเขาพูดในแง่ของในเชิงที่มันบวกอะ
อืม
อืม
ของชีวิตคู่ว่าจะเป็นยังไงอะไร
ใช่
อ่า
ยังไงท
อืมี
นี้พอตัดเป็นตัวที่สองปุ๊บมันกลายเป็น
อ่า อันนี้เริ่มเข้า
อุปสรรคแล้ว
ใช่มัน
เนื้อเรื่องแล้วเริ่มเข้าเนื้อเรื่อง
เอออ่า
มันมี story เข้ามา
story เข้ามามันจะ
เออ
อืม
เป็นอุปสรรคของความรักแล้วว่าที่ผ่านมาของเจ็ดปีมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ใช่
ใช่แล้ว
อืม
มันจะต้องมีเรื่องของอุปสรรคนี่แหละเข้ามาที่แบบเป็นสิ่งสำคัญเลยล่ะ
อืม
แล้วก็ได้เห็นเฟียสแบบโอ้โห
อืม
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 มาเลยตอนตอนตอนอ่านอาถรรพ์เจ็ดปีนี่มาเลยฟึ้ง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 
มาเลย มาเลยใช่ไหม
อืม
แล้วก็แบบทะเลาะกันหนักมากนะของธารไทป์
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคือพี่เมย์บอกว่า ตัวบทเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนะไม่ไม่ได้เหมือนนิยายร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า
อ่
อ่าเพราะ
ใช่ ให้
า
ฉะนั้นเราเราเราก็
มันให้มัน
ก็เราจะรู้ในส่วนของนิยาย
จะ อ่าในในส่วนของนิยายแต่
อืม
อืม
ว่าในจุดอื่นๆที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยคือเราไม่รู้ว่ามีตรงไหนบ้างอืม
อาจจะปิดอืม เออก็ต้องไปรอดูกันนะครับอ่ะโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวไปดูตัว Official Trailer ที่เราเพิ่งปล่อยมาในในวันนี้ช่วงประมาณเก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อันนี้จะเห็นเนื้อเรื่องคร่าวๆมากขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าทั้งหมดทั้งหมดที่คิดกันมาเนี่ยมันจะถูกต้องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ
อืม ครับ อ่า ครับผม
ไอ้
ว้า
ในชีวิตเนี้ย
โหสวยจัง
กูจะมีมึงและมึงคนเดียวตลอดไป
เย้ย
แต่งงานกันนะ
ทำไมหน้าเขามองอย่างนั้นนะ
เออหน้าหน้าไทยดูแบบว่าลังเลอ่ะ
อืมเมื่อความสัมพันธ์มาถึงจุดเปลี่ยน
พ่อว่า
ว่าแล้วต้องดราม่า
ก็มึงเป็นแบบเนี้ยกูถึงไม่อยากคุยกับมึงคุยไปก็ทะเลาะ
งั้นมึงก็บอกมาดิว่าทำไมถึงอยากแต่งงานนักแต่งงานหนา
เพราะกูรักมึงไงมึงเข้าใจปะเนี่ย
เพื่อมึงลืมนะว่ากูกับมึงอ่ะเป็นผู้ชายทั้งคู่อ่ะ
อ่า
แล้วไงอ่ะ เกย์แต่งงานไม่ได้ไงวะ
เออพี่ทอนพูดถูก
อ่า
นั่นไง
แค่สองสามคน
พี่ไทยครับผมขอไลน์พี่ได้ไหมครับ
น้องมันมาแล้วน้องมัน
ไม่ให้
อืม
มาแล้ว
หาตั๋วเครื่องบินให้กูหน่อยกูจะกลับไทยเดี๋ยวนี้เลย
อ่า
เขามีแฟนแล้วแล้วยังไง
โอ้โห
เขาก็ยังไม่ได้แต่งงานกันซะหน่อยกูก็มีสิทธิ์ป่ะทั้งที่มึงก็รู้ว่าเขามีแฟนแล้วอ่ะทำไมมึงยังไม่ยอมแพ้อีกวะก็กูอยากได้เขาไง
อืม
ผมขอโทษนะพี่ แต่ผมก็ชอบพี่ไทป์เหมือนกัน
อ่านี่ไงคนล้มลูก
อ๋อคือเฟซเป็นคนล้มรูป
เอ้ย
เมาอ่ะ
ไอ้ฮาน
แต่งงานกันได้ป่าวะไทย
โอ้โห
โอ้
ร้องไห้เนี่ย
ตาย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 
ร้องไห้ทุกคนเลยอ่ะ
เออ
อ่าตีไม้โน
โอ้ตีไม้ เนี่ย
เนี่ยสลัดผู้กัน
อ่า
แชมป์ขุนพล
ขุนพลอืมอืมอืมโอ้โอ้โอ้
ไอ้ฮานกูคิดถึงมึงนะ
โอ้
จะอยู่ตรงนี้เสมอบอกเธอว่าไม่ไป
อ่า โอ้ยเพลงใหม
เพลงใหม
ไหนและ
่
่
จะยังยืนยันให้เธอมั่นใจ
เอ้ยเพลงนี้เป็น feel แบบสดใสนะ
ขอเพียงแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน
เออ เหมือนแบบผ่านเรื่องราวมาเยอะอะ
ใช่ใช่ใช่ฟ้าหลังฝน
เนาะ เออ
ไทป์แต่งงานกันนะ
และจะยังยืนยันให้เธอมั่นใจขอเพียงแค่เธออย่าปล่อยมือ
โอ้ยสวมแหวนนะ
อุ้ยสวมแหวนด้วย
ไม่ว่าทุกข์หรือสุขใจฉันจะยืนข้างข้างเธอ
แต่
และและและอืมโอเค โอ้โห
โอ้โห ดูเดือดเลือด
เออ
อืม
พล่าน
ได้ดูเนื้อเรื่องที่เยอะมากขึ้น
อืม
เยอะมากขึ้นแล้ว
ใช่ใช่
อ่า
ก็ไทยพูดอะไรตะ
แต่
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 ไม่แต่งหรือ
อ่า
หรือแต่
แต่
แต่เออ
อ่ามันจะมีสองคำแล้วทีนี้
ใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวสีหน้าน่าจะเป็นคำว่าแต่มากกว่านะ
อ่า
เออ
มีความลังเล
มีความลังเลแบบไม่มั่นใจอะไร
ใช่
แต่อาจจะเป็นแต่เอ๊ะอย่างนี้ก็ได้แบบว่าเล่นตัวนิดนึงหรือเปล่า
ประมาณเนี้ย เออหรือเปล่าไม่รู้
หรือเปล่าไม่รู้
ไทยอย่าไว้ใจไทย
อืม
อย่าไว้ใจชาวไทยเราก็ต้องดูว่าเป็นยังไงเนาะทีนี้เดี๋ยวดูในรายละเอียดของตัว trailer ก่อน
อ่า
อือฮึ
มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่แบบภาพมันจะ run run run
เร็วๆ
อ่าใช่
ลุกๆเราก็ทำการ
มากๆอ่า
pause แล้วก็ recap มาให้แหละว่าเป็นภาพอะไรบ้างนะครับก็เห็นภาพแรกก่อนภาพแรกมันจะเป็นฉากที่ตัวของเฟียสแล้วก็ไทป์เนี่ย
อ่า อืม อืม อืม
ไปที่ผับไปที่บาร์กัน
อืม
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนว่าไทป์จะเมามาก
ใช่
แล้วก็กำลังจะถูกจุ่มพิษ
อ่ะคือจูบ
โดนจูบ
จุ่มจุ่ม
ก็คือจูบไปแหละ
จุ่มพิษเลยเหรอ
จูบจุ่มปิดไปอีก
จุ่มพิษเฉยก็คือโดนจูบโดนเฟียสจูบ
เออแต่ว่าตอนนั้นก็คือตัวไทยเนี่ยเมา
เมา
เออ
อ่าเพราะดูจากตอนนั้นน่าน่าจะหลับแล้วแบบว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้สติแล้ว
อ่าใช่ รู้ ไม่รู้ว่าสาเหตุความเมาอ่ะมาจากโดนมอมหรือว่าอาจจะทะเลาะกับทานมาแล้ว
เออ มาจาก
เออแล้วก็เลยดื่มหนัก
มากินเหล้าหรือเปล่าใช่
เออเลยดื่มหนักจนเมาหรือเปล่า
เออ
ใช่
เออ
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆใน teaser ใช่ป่ะเราจะเห็นฉากเนี้ยแล้วก็ต่อด้วยเสียงของธารพูดว่าไอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไท
อ่าอ่ะฮะ
อืมอืมอืม
ก็เลยไม่รู้ว่าธารนี่คือมาตามมาดูถึงผับหรือเปล่าแล้ว
อ่าแล้วก็ไม่รู้
เออเออ
ก็มาเห็น
ว่าเป็นซีนนี้หรือเปล่าหรือ
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ซีนอื่นอ่า
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอีกอีกอันหนึ่งก็คือภาพต่อไปอันหนึ่งนะครับก็จะเป็นฉากที่เขานอนด้วยกันบนเตียงก็จะ
อืม อือฮึ
อืม
อืม
เป็นไทนอนบนเตียงแบบถอดเสื้อแล้วก็มีผู้ชายนิรนามอีกหนึ่งคนใส่
อืม
อ่าที่นอนคว่ำใช่ไหม
ใช่ใส่ถุงเท้าสีเหลือง
อืม
อ่า
เอ็นโอบอกว่าถุงเท้าคู่นี้เป็นถุงเท้าที่
ไปพี่มิวก็มี
อันนี้คือพี่มิวมีไม่ใช่ถึงธารมีนะพี่มิวมีพี่มิวชอบ
อ่าพี่มิวมี
อ๋อมิวมี
ใส่อ่าใช่
คู่นี้พี่มิวเคยใส่
เออ
ใช่นะครับตอนแรกก็คิดว่าเป็นธารแหละ
อ่า
แต่ว่าเราแอบเห็นเสื้อที่อยู่ด้านล่างที่เขาทิ้งมันเป็นเสื้อเป็นชุดเดียวกันของตัวไทยเอง
อ่า อ่าฮะ อืม
อืม
ที่ไปเที่ยวที่ผับ
อืม อือฮึ
ที่เป็นฉากเดียวกัน
อืม
กับที่จะถูกเฟียสจูบ
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าคนบนเตียงนั่นน่ะใช่เฟียสหรือเปล่า
เฟียสหรือเปล่าอ่า
และสมมติถ้าเกิดใช่จริงๆจะเป็นการเซตของเฟียสหรือเปล่า
อืม
เออเออเออ
อ่า
เออหรือจะเป็นการโดนเป็นการมอมยาไอ้มอมเหล้าอะไรหรือ
อันนี้เออ
มอม
เปล่า
เอออันนี้น่าคิด
เหล้าอืม
เออก็ต้องมาดูอีกทีว่าเป็นไงเนาะนะครับวันนี้น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นฉากนึงเป็นฉากที่ธารเนี่ยนะธารเนี่ยเราเหมือนจะไปเลือกแหวนตอนนี้มันมีสอง
อืม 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 อ่า
สองคำตอบอย่างแรกคือก็คือไปดูแหวนให้
อืม ไปดูแหวนให้พี่ทอน
อืม
ใช่เพราะจะมีซีนพี่ธรแต่งงานกับแฟนเขาด้วยนะครับ
อ่า ใช่ใช่แล้ว
อืม
ผมหรือว่าพี่ธรอาจจะสั่งให้ธารไปรับแหวนให้หน่อยที่ร้าน
อ่าอ่า
อ่า
อ่าหรือเปล่าอย่างที่สองคือธารไปสั่งทำแหวนขึ้นเพื่อที่จะไปขอไทยแต่งงานหรือเปล่า
อืม
ใช่
อ่า
เอออันนี้มีสองอย่าง
อ่า
ใช่ใช่
แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันดันมีผู้หญิงนิรนามอีกหนึ่งคนเดินเข้า
ใช่
อืม
อืม
มาหาซึ่งผู้หญิงคนนี้คือใคร
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้หรือว่าแค่แอบเดินผ่านมาอุ๊ยหล่อจังฉันแบบพี่คะอะไรเงี้ย
หรืออาจจะเป็นเพื่อนทานวัยเด็กๆหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า เออ
เออก็ไม่รู้หรืออาจจะมีตัวละครที่มาชอบทานจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อ่าอ่าอ่าเป็นไปได้
ก็ต้องไปรอลุ้นอีกทีหนึ่งในนั้นนะครับผม
อืม
แล้วก็มีฉากนึงฉากนี้มันเป็นฉากอินคาใน
อืม
<laughs> อินคา
รถ ซึ่ง
เอออันเนี้ยเราจะได้ยิน
อ่า
กับกับพี่มิวคือพูดกันเสมอ
ใช่ใช่
เหรอครับพูดเลยเหรอ
<laughs> ใช่เขาจะพูดเสมอ
ใช่ใช่พูดมาบ่อยมาก
พูดมาบ่อยมากเรื่องฉากนี้เราก็เลยเออนั่นแหละอืม
อ๋อก็เปลี่ยนบรรยากาศ
คุณมันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเดียวมันมีในน้ำด้วย
ใช่
เออใช่มันมีในน้ำด้วยถูกต้องมีในน้ำด้วย
ใช่เขาจะชอบบอกว่า love scene อ่ะดุดุกว่าเดิมแล้วก็เปลี่ยนที่
ใช่ กราฟชอบบอกว่าแซบครับแซบแซบ
อืม แซ่บ
เอาจริงๆว่าจะลบภาพซีซั่นหนึ่งตอนในห้องน้ำไม่ได้เลย
แน่นอน <laughs>
<laughs> ทำให้ฉันแบบยืนเอ๋อพักหนึ่งนั่งนั่งเอ๋อเลยอ่ะอันนี้ถ้าเกิดเธอบนรถอินคานี่
ช่วงนั้นช่วงเปิดเพิ่งเปิดใจไงเพิ่งเปิดใจดูอ่าใช่
เพิ่งเปิดใจยังเออยังตกใจอยู่นะครับอันนี้แบบโหเห็นมีฉากบนรถด้วย
อืม
ก็จะเป็นธารไทป์หรือเปล่าก็ไม่แน่
ก็ก็ก็น่าจะใช่แหละ
น่าใช่แหละเนาะก็ค่อนข้างดูเดือดอยู่นะฉากนี้นะครับอ่ะซีนต่อไปก็อ่ะทีนี้ในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะ
อืม
อืม
มีนักแสดงที่เป็นนักแสดงรับเชิญ
อ่
อ่าฮะ
แต่ว่ามีบทบาทเยอะนะ
า อืม
อีกสองคนที่ค่อนข้างจะเป็นรุ่นใหญ่ของวงการแสดงเลยนะครับ
ใช่
คนแรกก็คือพี่ตี เอ เอฟ
อ่า
อ่าจาก Academy Malaysia
ใช่ ทุกคนคุ้นหน้า
อือฮึ
คนนี้ก็
คุ้นตาดี
ใช่แล้วพี่ตีเขาชอบเล่นแนวแบบร้ายๆอ่ะ
ได้
ใช่หรือบางที
ร้าย
เออ
อาจจะเป็นไลฟ์ตลก
ไร้
ๆอ่าร้าย
ด้วย
ตลกอะไรอย่างเงี้ย
ตลกใช่ใช่
อ่า
เราว่าก็น่าออกแนวร้ายตลกร้ายแบบ
ก็ ก็ไม่อ่า
มันมีความแบบ
โบบะโบบะ
โบบะนิดนึง
อ่า
เออ
เพราะว่าเขารับบทเป็นหัวหน้าของไทยใช่ไหมซึ่ง
ใช่หัวหน้างาน หัวหน้างานอืม
หัวหน้างานซึ่งความหัวหน้างานมันต้องมีความที่แบบ
กวนตีนลูกน้องอ่ะเออ
เออแกล้งลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
ต้องดุดุเออกดดัน
กดดันกดดันอะไรอย่างนี้
เออเพราะว่าเราแอบเห็นมีฉากนึงก็คือฉากที่เนี่ยครับไทยต่อย
เอออะไรอย่างเงี้ย อ่า ต่อยอืมอืมต่อยหน้าหัวหน้า
ต่อยหน้าหัวหน้า แสดงว่าไทยน่าจะไม่ไหวจริงๆแบบขอสักหมัด
อ่า
เออ
เถอะไม่ไหวแล้วก็ต้องไปดูว่าเขาจะกวนตีนยังไงเขาจะแบบแกล้งมากขนาดไหน
อืม
เออเออ
นะครับผมอ่ะแล้วก็มีคนหนึ่งที่เป็นพี่ที่ทำงานของไทยเหมือนกันก็คือรับบทโดยพี่ต้นหอมของเราต้นหอมนี่ก็
พี่ต้นหอม
<laughs> ตลกอยู่แล้ว
เจ้าเจ้าแม่ตลกจริง
ตลกอยู่แล้วอ่า
ใช่แต่นี่เขาน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีใช่ไหม
น่าจะเป็นรุ่นพี่ที่ร่วมงานนะ
ๆอืม
ถ้าถ้าตามในนิยายจะเป็นรุ่นพี่ที่ร่วมงาน
ใช่
เขาเขาดีเขาดีกับตัวไทยไหมดีใช่ไหมมีพิษมีภัยใช่ป่ะ
กัน ก็ดีก็ดีดี อ่ะฮะใช่
อ่าก็ต้องไปดูก็จะมีสองคนที่มาร่วมรับเชิญด้วย
อือฮึ
ก็น่าทำให้ทำให้ตัวซีรีส์มันดูน่าสนใจกว่าเดิม
ใช่
นะครับอ่ะแล้วมีอีกฉากหนึ่งฉากนี้นะครับก็จะเป็นฉากที่ธารร้องไห้
อ่า
อืม
แล้วก็จะมีผู้กันพิธรธัญญา
ย่า
สัญญา
นะครับธัญญานี่เปลี่ยนคนเล่นใหม่นะ
ใช่อ้าวก็โตแล้วไง
โตแล้ว
โตแล้วอ่ะฮะ
รับบทโดยน้องเบกก้าอ่า
อ่าสวยมาก
อืมหรือเบกกี้
สวยมาก
เบกก้าหรือเบกกี้เนี่ย
เออเบกก้าหรือเบกกี้เนี่ยนะครับผมก็นั่นแหละเขามาปลอบธารซึ่งน่าจะน่าจะเสียใจ
ทั้งครอบครัวเลยน่าจะเป็นตอน
น่าจะทะเลาะกับไทยมามั้ง
ทะเลาะกับไทยไม่รู้อะ
น่าจะซีนตอนทะเลาะกับไทยเนี่ยแหละ
ใช่
อืมน่าจะเป็นซีนนั้นซีน
เออ
ใช่ถ้าว่าถ้า
นั้นนะครับ
อืม
ร้องไห้หนักขนาดนั้นก็น่าจะเกี่ยวกับไทย
อืม ใช่ใช่นะครับผมอ่ะแล้วก็มาถึงอีกฉากหนึ่งฉากที่
อืม
<laughs> ที่เขาปะทะคารมกัน
อ่า
ที่เป็นตัวไทยเองอะเคลี้ยงดอกไม้ลงไป
อืมอืมที่ลงพื้นใช่ไหม
เออ
ตรงโต๊ะอาหารป้อม
เออ
อย่างเงี้ย
เราว่าเราว่าฉากนั้นน่าจะเป็นฉากที่ตัวไทยเองน่าจะแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอะ
อ่าใช่
อืม
คือถ้าเกิดดูในตามเนื้อผ้าจริงตัวตัวละครของตัวไทยอ่ะมันดูมีความโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่
อืม ใช่
ใช่
ขึ้น
ใช่
อ่า
นะครับแต่สุดท้ายแล้วความลึกๆอ่ะในใจคนนะคนที่มันเคยเป็นคนหัวร้อนมาก่อนอ่ะ
คือ คือเราจะเห็นในตอน teaser เอ๊ะ มันอยู่ใน teaser ที่สองไหมที่ตอนหมอขุนพลคุยคุยกับไทยว่าแบบเกิดอะไร
คุยกับไทยอ่ะฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ที่
ใช่อืม
ไหมเพราะอันนั้นอ่ะดูรู้สึกว่าตัวไทยอ่ะคุยด้วยแบบมีเหตุผลมาก
มีเหตุผล
อืม
ขึ้น
แล้วเออมีเหตุผลมาขึ้น
อืม
เออ แต่
แล้ว ใจเย็นขึ้นแล้วฮะ
อะไรอะไรที่ทำให้ไทยอะโม
ตะบะแตกขนาดนั้น
โมโหถึงขนาดนี้เออ
อืมอืม
เออ
ทั้งที่แบบว่าโตขึ้นแล้วมีเหตุผลมากขึ้นแล้วก็ต้องรอดู
เออแต่ทำไมก็ต้องรอดูเพราะทุกๆอย่างของการกระทำของตัวละครเขามีเหตุผลของเขาเสมอ
อืม ใช่ใช่
นะครับผมก็ต้องไปรอลุ้นกันในฉากนี้เนาะแล้วก็ฉากสุดท้ายก็คือ
อืม
ฉากที่สวมแหวนแต่งงาน
อืม
เอ้ย
แต่ดูรู้แหละว่าเป็นมือแบบผู้ชายสองคนอยู่แล้วอืม
ผู้ชายอ่ะฮะ
มือพี่มิวแน่นอนฟันธง
ถ้าเส้นเลือดเยอะใช่ไหม
ใช่เส้นเลือดเยอะพี่มิวเส้นเลือดอื
<laughs> เหมือนเป็นเส้นพี่มิวบอกเหมือนเป็นเส้นเลือดขอดเปล่าพี่มิวคือเส้นเลือดเยอะ
ม
ใช
มากที่แขน
่
เออ
อะไรอย่างงี้
ใครใครที่เคยได้ดูตอนที่พี่ไปถ่าย fancam ที่เขาสัมภาษณ์กัน
อ่า
ตอนที่ไปถ่ายเอกต้าก็จะมีน้องคนนึงแซวอยู่เส้นเลือดเกิดเส้นเลือดพี่มิวจ้ะ
อ่าใช่ใช่
โอ้โหก็เป็นของพี่มิวแน่นอนนะครับผมก็นั่นแหละก็น่าจะจบด้วยกันแต่งงานกันสุดท้ายแล้วมันน่าจะสมหวังแล้วเนาะ
อืม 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 ก็น่าจะสมหวังแหล
อืม
เออเพียงแต่แบบความรักของทุกคู่ทุกคนมัน
ะ อ่
มันก็มีอุปสร
ก็ต้องมีอุปสรรคอยู่
าใช่
รคใช
แล้วนะครับก็ต้องไปดูว่าอุปสรรคของความรักTharnType
่
อืม
ของในครั้งนี้เนี่ยมันจะแบบยากแค่ไหน
ใช่ นี
เราการผ่าน่ไปยังไง
รอดูซีนงานบวชเลยเนี่ย
เออมันมีซีนงานบวชด้วยนี่ไม่เห็นงานบวชนะ
ใช่
อ่า
เหมือนเขาอุบไว้
ใช่ใช่ยังไม่มียังไม่เห็น
มันจะเป็นงานบวชของไทย
อืม
ฉากนี้ก็จะมีพวกแบบอ่าเป็นแฟนคลับเนาะเข้าไปช่วยถ่ายไอไป
ใช่
ได้รับเชิญเข้าไป
เราเราหวานใจก็คือจะได้แบบว่าอะไรมีการลงทะเบียนคล้ายๆ
อ่า หวานใจ อ่าลง
อ่าลง
เหมือนตอนที่
ทะเบียน
ทะเบียน
พี่ปอนไปถ่ายเอ็กต้าลงทะเบียน
พี่ไปลงทะเบียนแต่พี่จะเป็นอีกซีนนึง
อ่า
พูดพูดได้แหละ
อืม
มันเออเขารู้แล้วแหละมันเป็น
เขาเขาก็คงรู้หมดเลยแหละ
อืม
ซีนแต่งงานของพี่ทอนกับแฟนเขาเนี่ยนะครับอันนั้นก็อันนั้นก็รู้สึกจะจำกัดแค่ไม่กี่คน
อ่าฮะ
อืม
อืม
แต่ว่าของของตอนที่เป็นงานบวชน่าจะเยอะกว่าเพราะว่าด้วยความที่เป็นงานบวชไง
อันนี้เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะกว่า อ่า
ใช่มันต้องสนุกคลึกครื้น
มันก็ต้องคึกคืนเออคึกคืน
สนุกคึกครื้นเออ
ใช่
เอาจริงๆเราก็อยากเราก็แอบอยากไปงานบวชเหมือนกันนะ
อ่าตอนนั้นนะตอนนั้น
อืม
เราคิดว่าน่าจะแบบว่าสนุกมากๆแน่เลยนะครับผมก็ต้องไปดูนี่แหละเป็นอีกอ่าสองฉาก
อ่า
special นะครับ
แล้วก็เป็นอีกเซนหนึ่งที่น่าสนใจเพราะอยากเห็น
อือฮึ
อืม
กัฟในเวอร์ชันที่แบบว่าไม่ไม่มีผมอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า
อ่าเออ
บวชแล้วอะไรอย่างงี้
ท่านเขาน่าจะใช้เป็นเอฟเฟกต์อันนั้นปะอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้วแต่
ใช่ใช่
เนาะไม่น่า
เอฟเฟกต์
ใช่
จะให้บวช
อืม
เท่าไหร่เนาะโอเคแล้วก็ที่สำคัญ
อืม
นะครับสำหรับซีซั่นนี้
อืม
นะครับก็ได้ผู้กำกับหน้าใหม่
ครับผม
ไฟแรงนะครับชื่อจริงของเขาก็คือน้องภาสวุฒิสุขบัวนะครับ
อืม
อืม
หรือว่าน้องปีเก้
ปิเก
ปิเก้อ่า
ซึ่งเป็นรุ่นน้องของเราเอง
ซึ่ง
ที่เรียนที่มอบู
อ่ารู้จักคุณหน้าคุณตากันดี
อ่าฮะ ใช่
เคยมีโอกาสได้อยู่กิน
อยู่กินด้วยกันอ่ะ
อยู่อ้าวเขาเรียกว่าอยู่กินไม่ใช่เดี๋ยวจะคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อ่า
ไปถึงก็มีโอกาสได้แบบอ่าไปเที่ยว
คุย
อ่
บ้างคุยก
กัน
าเป็นแก๊ง
ัน
อ่า
เพื่อนแก๊งรุ่นน้องอ่ะ
ก็คือก็คือ
กินข้าวด้วยกันบ้าง
ฮะ
เออก็คือเก้เป็นเป็นเพื่อนของน้องน่าจะรุ่นเดียวกับกิฟใช่ป่ะที่เรียน
อะไรอย่างเงี้ยอ่า เนาะ อืม
เออเคยเรียนเคยเรียนชั้นเดียวกับเก้อ่ะฮะเข้าไปเรียนด้วยเอกเรียนเอกอยู่
เออเก้นะครับแล้วก็ แล้วก็เวลาแบบไปหอก็จะเจอเก้บ่อย
อืม
ซึ่งตกใจเหมือนกันนะตอนแรกที่ทราบข่าวว่า
อ่าจริงๆตอนรู้ข่าวคือแบบโอ
อืมอืมอืม้
คน
นี่เราเล่นเกมแล้วปกติเนี่ยจะเป็นคนที่เล่นเกมกับมันบ่อย
อ่า
แบบจะเล่น พับ จี อะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วพอแล้วพอคุย Discord ก็เพิ่งมาทราบข่าวว่าเออเก้ได้เป็นผู้กำกับ
อ่า
เรื่องTharnType
ช็อกไปเลย
ช็อก
ใช่ก็แบบ
คือต้องบอกมันช็อกจริงๆนะเพราะว่าเรา
ใช่
ใช่
ไม่คิดว่าน้องเราน้อง
คนใกล้ตัวเราเลยอ่า
คนใกล้ตัวเราจะได้รับโอกาสแบบที่ดีขนาดเนี้ย
บอกโอ้น้องไปไกลว่ะเออ
เออ ใช่แล้ววันที่เราได้แบบไปเป็นเอ็กต้าใช่ไหมเราก็ได้เห็นการทำงานของของเขาทีมงานอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
แล้วพอเราได้เห็นความตั้งใจของของน้องเราอะ
อ่า
ที่แบบตั้งใจทำงานจริงๆอะเราก็แบบรู้สึกภาคภูมิใจว่ะ
อ่า อืม
ใช่
ในตัวน้องเราที่แบบเขาแบบทำได้ถึงขนาดนี้
เขามาถึงตรงนี้แล้วอืม
ใช่
แล้วก็รวมรวมถึงทีมงานทุกคนด้วยนะ
ครับ
รวมถึงพี่เมย์ด้วยแล้วก็รวมถึง
ใช่
อืม
ทุกคนที่ช่วยกันทุกคน
เก่งเก่งเก่ง
ใช่ทุก
ทุกคนแบบ
มากขยัน
คนเลยทุกคนมีส่วนสำคัญ
จริง
อืม
ตั้งใจแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแบบใจดีอ่ะใจดีกับแฟนคลับ
อืม
ๆแฟนคลับ
ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็คงคิดว่าแบบพอแฟนคลับแหละทำให้ซีรีส์ของเขาแบบมาถึงทุกวันนี้ได้
ใช่ อืม ใช
ใช่แล้ว
อะไรเงี้ย่ น่ารักจริงน่ารักจริง
อืม
นะครับผมอ่ะนั่นก็คือ reaction ทั้งหมดนะครับกับตัว
อืม
teaser สองตัวแล้วก็
ครับผม
Official Trailer นะครับก็ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับก็จะมีฉายตอนแรกวันที่หกพฤศจิกายน
เชียร์เทเลอร์
ใช่
ครับผม
นะครับเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้าทางช่องวัน
ทุ่มสี่สิบห้านาที อืม
นะครับแล้วก็ฉายย้อนหลังทาง LINE TV เวลาห้าทุ่มสี่สิบห้า
ครับผม สี่สิบห้าห่างกันหนึ่งชั่วโมง
ใช่
เออแล้วก็
อือฮึ
อืม
พิเศษสำหรับ reaction ของเราก็จะมีแขกกิตติมศักดิ์มาร่วม react ด้วยน่าจะเป็นครั้งแรก
อืม ครับผม อืม
นะครับก็ยังไม่บอกแต่ทุกคนก็จะรู้แหละพูดไปขนาดนี้ว่าเป็นใครนะครับ
ใช่
<laughs>
แต่อาจจะเป็นช่วง อี พี กลางๆ
อ่
ครับผม
เพราะว่าคุยกับน้องแล้วน้องเขาสะดวกมาช่วงนั้น
า ใช่รอรอคิวเขาก่อนรอคิวเขาว่าง
เออต้องรอคิวเขาก่อน
ใช่
นะครับผมโอเคแล้วก็อย่างที่บอกไปใน Twitter นะครับว่าเดี๋ยวพี่จะ
ครับผมทวิสเลยเหรอ
จะทวิสทวิตเตอร์อ่า Twitter นะครับว่าเดี๋ยวพี่จะมีกิจกรรม
ทวิตเออ
ครับผม
แจกตัว อ่า box
box
box set
set TharnType ในซีซั่นหนึ่ง
set ของซีซั่นหนึ่งครับผม
ก็คือพี่พีไปให้แล้วแต่ก็เก็บเอาไว้ก่อนก็กะจะมาแจกให้ในทีเดียว
ครับผม ครับผม
ซึ่งรายละเอียดของกิจกรรมทุกๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวพี่จะไปลงให้เอาไว้ใน
อืม
Twitter อีกทีหนึ่ง
ครับผม
ใช่
นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันได้ที่ตัว IPOND TV Official
ครับผม
นะครับผมหรือว่ากดไปที่ hashtag IPOND TV ได้เลยรวมถึง
ครับ
hashtag ใหม่ที่พี่สร้างมาด้วย
อืม
hashtag IPOND TV X TharnType เอส
ทันไทย
เอส สอง
ใช่
ครับผม
นะครับก็ไปดูได้เดี๋ยวพี่จะลงรายละเอียดการร่วมกิจกรรมไว้ให้มีหนึ่งรางวัลนะนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีว่ากิจกรรมจะเป็นแบบไหน
ครับผม
นะครับผมอีกทีหนึ่งโอเควันนี้จบแล้วนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งนะครับแล้วก็ฝาก hashtag IPOND TV แล้วก็ hashtag IPOND TV X TharnType เอสเอสสองให้ด้วย
ทันไทยเอส เอสสอง
ครับผม
นะครับผมวันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ